สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นดวงความรักชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายนนะคะ หรือไม่ว่าคุณจะเจอคลิปนี้ในวันไหนก็ตามนะคะ ก็จะเป็นดวงความรักของคุณในช่วงนั้นๆ ก็ประมาณ สิบห้า วันถึง สามสิบ วันเนาะ อ่า อันนี้เป็นพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนับแบบไทย นับแบบไทย <laughs> นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ หรือว่าลองฟังดู energy นะคะ ของไพ่เรื่องราวของไพ่ว่ามันเป็นแบบนี้ไหมนะ ถ้ามันใช่ก็ฟังต่อนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ไพ่เซตแรกจะเป็นการเปิดพลังงานฝั่งของคุณนะคะ แล้วก็ฝั่งของเขา แล้วก็แนวโน้มเนาะ ประมาณนี้นะคะ ลองฟังดูเด้อ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดอีกอันสุดท้ายแนวโน้มนะ เดี๋ยวจะมาอ่านทีเดียวนะคะ ให้ฟังทีเดียวไปเลย นะ ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมนี่มีความรู้สึกว่าจะเจอรักซ้อนนะ อ่ะ โอเค อ่ะ ฝั่งของคุณก่อนนะคะ ไพ่ที่ได้ก็คือสิบไม้เท้า ราชาไม้ ห้าดาบ แล้วก็ The High Priestess นะคะ สิบไม้เท้าบอกว่าตอนนี้คุณมีเรื่องหนักอกหนักใจที่แบกเอาไว้เป็นเหตุผลหลายอย่าง หรือภาระหน้าที่หลายอย่าง ในเรื่องความสัมพันธ์บางคนคบกันมานานแล้วมันถ้าจะเลิกหรือจะอะไรอ่ะ มันยาก เพราะว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน เออ แต่ดูว่า แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะไปต่อได้ยากเหมือนกันนะคะ ไพ่ห้า ไพ่ห้าดาบขึ้นมาเนาะ แล้วก็มี The High Priestess มาด้วยเนี่ย แม่หมอมองว่า ธาตุลมในช่วงนี้เนี่ย มันมีเรื่องของความซับซ้อน ความลึกลับ ความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีมือที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ก็แล้วแต่ แต่ว่าความสัมพันธ์กับคนที่คุณไปคบเนี่ย เขาไม่ค่อยอยากเปิดเผยความสัมพันธ์เท่าไหร่ อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ เอ่อ ทะเลาะหรือมีปัญหากันก็ได้นะคะ แต่ดูว่าคุณรู้สึกว่ามันยากมากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็คงจะไปต่อไม่ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่า มันเหนื่อยนะที่เราแบกรับอะไรหลายๆอย่างไว้คนเดียว เออ ไม่รู้จะจัดการยังไงเลยอะ เพราะว่า จะปล่อย จะ คือมันหนักอะ อยากปล่อยแต่ มันยังไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ ส่วนในฝั่งของเขาเนี่ยจะมองว่าไม่เครียดก็ไม่ใช่นะคะ ฝั่งของเขาเองเนี่ยเป็นเก้าดาบก็ถือว่ามีความเครียดเหมือนกัน เก้าดาบในฝั่งเขาคือ ก็มีความสับสนนะ ไม่รู้จะทำยังไงในความรักครั้งนี้เหมือนกัน เพราะว่ายังอยากที่จะมีคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังอยากที่จะมีความรักครั้งนี้อยู่ มีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาเนาะ อืม แต่ว่า มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่า เอ่อ ฝืนไม่ได้เหมือนกันนะคะ ทั้งๆที่เขาอยากมี แต่ว่ามันเจอต่อ เออ นึกออกไหม คือแบบ อ่ะ ถ้าพูดแบบง่ายๆเลย อยากมีบางสิ่งเอาไว้ แต่ มีแฟนแล้วอะไรเงี้ย มีสามีมีภรรยาแล้ว หรือ มีตัวบทกฎหมายผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ที่ว่าไม่ได้นะ เออทำไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ คือมันทำไม่ได้เลยเด็ดขาดอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย เอ่อ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงดีนะคะ เออ มันเป็นไพ่สองดาบขึ้นมาเนาะ ก็เลยกลายเป็นแบบ อยาก คือใช้ความรู้สึกในการ <coughs> ในการเลือก ไม่ค่อยที่จะมีเหตุผลเท่าไหร่ เออ ในภาวะที่ค่อนข้างกดดันนะคะ มีความเครียดอยู่เหมือนกัน เนาะ <coughs> โอ๊ย ไหลติดคอฉัน ทีนี้ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะ เอ่อ หกเหรียญ The Tower The Devil อู้หนัก พูดเลยว่าหนักนะคะ หกเหรียญเนี่ยอาจจะมีการให้อภัยหรือให้โอกาสการเกิดขึ้นก็ได้ แต่ The Tower กับ The Devil มาเนี่ย ถ้าใครที่มีความสัมพันธ์แบบนี้นะ ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้ารักซ้อนอยู่เนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะโป๊ะนะคะ ให้ระวัง แล้วมันจะพังกันหมดเลยนะ ทีนี้มันไพ่สองเหรียญขึ้นมาเนี่ย ต่อให้มันจะ เจ็บปวด ก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ก็ยังเลือกไม่ได้อยู่ดีนะคะ ทางแม่หมอคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในฝั่งของเขานะคะ ที่ ไม่รู้จะเอายังไง ทีเนี้ยพอมัน พอมันโป๊ะขึ้นมาเนี่ย เออ เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ในตอนแรก แต่พอมารู้แล้วเนี่ย อ่ะ จะถอยดีไหม หรือจะไม่ถอย เออ ก็คือมัน มันมี ความ ก็เรียกอะไรนะ ตัดสินใจไม่ได้นั่นแหละ แล้วก็ สถานการณ์อาจจะเจอการเร่งรัดนะคะ จากใครก็ไม่รู้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ให้รีบตัดสินใจ ให้รีบเคลียร์ อะไรประมาณนี้ จะเอายังไง อืม จะ จะเลิกหรือจะไปต่อ จะเลือกใคร อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นแพทเทิร์นปกติทั่วไปของ เอ่อ รักซ้อนนะคะ ที่เมื่อเรื่องมันแดงขึ้นมาแล้วเนี่ย เอา เอายังไงล่ะ มันก็พังกันทั้งคู่นั่นแหละ ทุกฝ่าย เจ็บหมดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ย น่าเหนื่อยอยู่นะ เพราะว่าไม่มีความชัดเจนเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นไพ่เจ็ด เจ็ดไม้เท้านะคะ ใต้สำรับ ใต้สำรับเป็นเจ็ดไม้เท้า ก็อยากจะบอกว่าถ้าตอนนี้เรื่องนี้มันยังไม่เกิด คือไอ้ที่พูดถึงแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่เกิด คุณ จะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม ควรที่จะป้องกันไม่ทำอะไรที่มันเสี่ยงหรือว่าถ้าคุณรู้ว่ามันถลำไปแล้วคุณต้องถอยนะคะ อย่าให้มันไปถึงจุดนั้น เพราะว่าถ้ามันพังไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะให้มันกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ มันเป็นไปได้ยากนะ แล้วมันก็จะยุ่งวุ่นวายกันไปหมดเลยเนาะ <coughs> เดี๋ยวขอคำแนะนำจากพี่ไพ่นะคะ ว่าเออจะมีวิธีที่จะยับยั้ง มันได้ไหม เอายังไงดี รู้สึกว่าธาตุลม ปักนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ น่ากลัวอยู่ โอเค หกดาบนะคะ ทุกปัญหามีทางออก แต่ว่าต้องใช้เหตุผลสติ แล้วก็ความถูกต้องความเหมาะสมนะคะ เอ่อ การคบคนในช่วงนี้เนี่ยต้องระวังนะ การคบ คนสังคมเพื่อนฝูง ในช่วงนี้ต้องระวังดูให้ดีๆ ต่อให้คุณไม่คิดแต่คนอื่นเขาคิดนะคะ มัน มันจะมีไพ่ คือมันมีไพ่ที่บอกว่า มันจะต้องเกิดความผิดหวังเสียใจในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะเป็นความเผลอตัวไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ทีเนี้ยไอ้ความไม่ได้ตั้งใจของคุณเนี่ย ถ้ามันผิดไปแล้วอะ ไม่มีใครเข้าข้างคุณนะ แม้แต่เพื่อน คือมันจะ มันจะเป็นช่วงที่แบบว่าศัตรูของคุณจะมาในรูปแบบของ เอ่อ เพื่อนหรือสังคมการปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ที่มาจากคนอื่นที่เราคิดว่าก็คงจะเป็นเพื่อนฝูงไม่ได้คิดอะไร ประมาณนั้นนะ เออ เพราะฉะนั้น <coughs> ถึงอยากจะบอกว่าเจ็ด เจ็ดไม้เท้าใต้สำรับตัวนี้เนี่ย ถ้าออกมาอย่างนี้เนี่ย ต้องดูให้ดีว่าคนที่เราจะไปพูดไปคุยกับเขาเนี่ย เออมันเป็นยังไงมีความเสี่ยงไหมนู่นนี่นั่น หรือว่าเขาชวนไปทำอะไรยังไงเหมาะสมไหม โดยเฉพาะไม่ไม่โดยเฉพาะแหละ คือมันพูดถึงได้หมดทั้งคนที่โสดแล้วก็ไม่โสดนะคะ ถ้าเราโสดเนี่ย เราเราก็ต้องระวังคนที่จะเข้ามาว่าเขาอะ โสดเหมือนเราหรือเปล่า อ่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้มันขึ้นมาแบบนี้ก็ก็พักเบรกก่อน พยายามที่จะงดสสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆก่อนในช่วงนี้ เพราะเราไม่สามารถที่จะไปรู้ได้ว่าเขาเป็นยังไงเนาะ ยิ่งคนใหม่ๆเนี่ยยากเลย ส่วนคนที่ไม่โสดก็ตามนะคะ ส่วนคนที่ไม่โสดเนี่ยแม่หมอก็มองว่าบางทีมันก็ยังไม่ได้จำเป็นนะ ที่จะต้องแบบ เอ่อ สร้างเพื่อนใหม่ มีสังคมใหม่อะไรเงี้ย อืม เพราะว่าถ้ามันมาในแนวแนวนี้เนี่ย มันจะแฝงตัวมากับคำว่าเพื่อน <coughs> แล้วสร้างปัญหาเยอะแยะมากมายตามมา อะไรที่เรามีอยู่มัน มันก็ดีอยู่แล้ว หรือถ้ามันมีปัญหามันก็ต้องจับมือคุยกันระหว่างคู่ของเรา ไม่ใช่เอาปัญหาของเราอะไปปรึกษาคนอื่น โดยเฉพาะเพื่อนต่างเพศไม่ได้สมควรนะคะ ไม่ได้มีความจำเป็นเนาะ มีอะไรปัญหามันเกิดที่ใครก็แก้ที่ตรงนั้น ไม่ใช่ว่าเอาไปปรึกษาว่าตรงนั้นอย่างนี้ มันคนละคนนะคะ มันตอบแทนกันไม่ได้ โอเคเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุลมก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ เอ่อ เราดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ สิ่งที่ บอกว่าแนวโน้มว่าอาจจะเกิด ซึ่งอาจจะไม่เกิดก็ได้นะ แต่ถ้าคุณดูแล้วมันมีกลิ่นตุ่ๆมาประมาณนี้จริงๆเนี่ย ก็ ก็ไหวตัวให้ทันนะคะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองเนาะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ